สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rabbit t e l l a 2 กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง ล่าหัวใจมังกรใน EP ที่ 35 เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ เทียนเย่ากับเยี่ยนหุยเดินทางมาถึงหมู่บ้านทงหลัว ที่นี่กลับแตกต่างไปจากที่เคยเห็น การเกษตรย่ำแย่กว่าที่เคยเป็น ทั้งยังมีชาวบ้านมาดักรอรุมถามเยี่ยนหุยกับเทียนเย่าว่า พวกเขาเป็นใครมาทำอะไรที่นี่ โชคดีที่อาสะใภ้จำพวกเขาได้ อาสะใภ้คนนี้ยังคงเกรงกลัวเยี่ยนหุยอยู่ เพราะครั้งที่แล้วเคยถูกนางสั่งสอน อาสะใภ้พาเทียนเย่ากับเยี่ยนหุยไปดูบ้านหลังเก่าที่เคยอยู่ และเตือนพวกเขาว่า อาศัยอยู่ที่นี่ก็ให้ระวังกันหน่อย เพราะหมู่บ้านข้างๆไม่รู้เป็นอะไร มีเหตุรบราฆ่าฟันกันอยู่เรื่อย เยี่ยนหุยรู้สึกว่าเรื่องมันแปลงๆ หรือพวกเขาจะถูกมนต์ดำควบคุม ดูท่านางจะต้องไปดูสักหน่อยแล้ว หลังทุกคนจากไป เยี่ยนหุยก็พาเทียนเย่าเดินชมบ้าน เล่าเรื่องแต่ก่อนให้เขาฟังเพื่อฟื้นความทรงจำให้เขา แต่เทียนเย่าก็ไม่มีท่าทีจะจำได้แม้แต่น้อยนิด เยี่ยนหุยบอกเขาว่าไม่เป็นไร ค่อยๆทบทวนก็ได้อย่าเพิ่งเร่งรีบ จากนั้นนางได้บอกให้เขาทบทวนความทรงจำไปก่อน ส่วนนางจะออกไปทำธุระเสียหน่อย ประเดี๋ยวจะกลับมา เมื่อได้อยู่ตามลำพัง เทียนเย่าลองนึกดูปรากฏว่า เขาเห็นด้านชั่วร้ายของตน และคิดว่าตัวเองเป็นคนเลว เยี่ยนหุยออกไปสืบเรื่องมนต์ดำที่ก่อกวนผู้คนในแถบนี้ นางได้เจอสตรีผู้หนึ่ง มีลักษณะคล้ายคนเสียสติ พูดถึงผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอาชา เยี่ยนหุยรู้สึกคุ้นหูนัก หรืออาชาที่ว่าจะเป็นปีศาจงูที่นางเคยพบเจอ ปีศาจงูตัวนั้นบอกว่าเขามีคนรักคนหนึ่ง คนรักที่ว่าอาจจะเป็นแม่นางผู้นี้ แม่นางผู้นี้ยังพูดถึงไข่มุกอัคคี เยี่ยนหุยบอกให้นางใจเย็นๆ เดี๋ยวจะพาไปตามหา ขณะเดียวกัน เทียนเย่าก็ออกมาตามหาเยี่ยนหุย เพราะนางหายไปนานแล้ว แต่เขากลับได้เจออาจารย์ของนางแทน เดิมทีเทียนเย่าก็ไม่ค่อยชอบอาจารย์ของเยี่ยนหุยอยู่แล้ว เขาจึงไม่ต้อนรับอาจารย์ของนาง ทั้งสองต่อสู้กัน กลายเป็นว่าอาจารย์เยี่ยนหุยกำลังสอนเทียนเย่าต่อสู้ เยี่ยนหุยซึ่งกลับมาที่นี่พอดี พร้อมกับแม่นางอาหวิน นางมองเห็นการต่อสู้ของทั้งสองคน และคิดว่าอาจารย์สอนเทียนเย่าได้ดีกว่านางมากจริงๆ เมื่อการต่อสู้นั้นจบลง เยี่ยนหุยเดินเข้าไปหาคนทั้งสอง อาจารย์ของนางได้เห็นอาหวิน ก็จำหน้าได้ทันที เขาได้ตรวจอาการให้อาหวิน บอกว่านางโดนวิชาเหมันบุปผาทำร้าย จึงทำให้เสียสติ เยี่ยนหุยกล่าวว่า วิชานี้มีเพียงเจ้าสำนักเฉินซิงเท่านั้นที่ทำได้ อาจารย์ของนางรีบปฏิเสธ อาหวินหายตัวไปเมื่อ 20 ปีก่อน แต่ในตอนนั้นเขายังไม่ได้เรียนวิชานี้ อาจเป็นไปได้ว่าคนที่ลงมือกับอาหวินอาจจะเป็นชิงกวาง ไม่รู้ว่าเมื่อ 20 ปีก่อนเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ หากอยากรู้ความจริง คงทำได้เพียงต้องรอให้อาหวินฟื้นคืนสติ เทียนเย่าบอกว่าวิชาเหมันบุปผาเป็นวิชาทางน้ำใช่หรือไม่ เขาสามารถใช้ไฟกำจัดได้ เทียนเย่าเริ่มลงมือ แต่พลังของเขายังไม่มั่นคง จึงไม่อาจกำจัดมันได้ เยี่ยนหุยปลอบใจเขาว่าไม่เป็นไร เขาเพิ่งจะฟื้นฟูวิชา ทำไม่ได้ก็ไม่เห็นแปลก เทียนเย่าจึงถามนางว่า มีวิธีที่ทำให้เขาฟื้นฟูพลังวิญญาณได้อย่างรวดเร็วหรือไม่ เยี่ยนหุยอึกอัก เทียนเย่าเห็นเช่นนั้นจึงหันไปขอคำแนะนำจากอาจารย์ของนางแทน อาจารย์สอนเทียนเย่าเพียงไม่นานปริชันของเขาก็เปิดกว้างยิ่งใหญ่ไพศาลมากขึ้นกว่าเดิม เทียนเย่าเรียนรู้ได้รวดเร็วมาก เมื่อถึงช่วงเวลาทดสอบความรู้ที่สอนไป เขาทำได้ดี อาจารย์ถึงกับเอ่ยปากชมว่ามีพรสวรรค์เหนือชั้น เยี่ยนหุยเห็นว่าอาจารย์ได้รับบาดเจ็บ เพราะเทียนเย่ายังไม่รู้จักควบคุมพลังตนเอง จึงเอายาไปให้และขอโทษแทนเขา อาจารย์เลยตัดสินใจเล่าเรื่องในอดีตของนางให้เยี่ยนหุยฟัง ครั้งนั้นที่อาจารย์พาเยี่ยนหุยกลับเขาเฉินซิง เขาได้พานางไปพบชิงกวาง ชิงกวางปิดผนึกเกล็ดป้องหัวใจที่อยู่ในตัวเยี่ยนหุย และย้ำบอกอาจารย์ของนางว่า หากผนึกเกล็ดป้องหัวใจมีการเปลี่ยนแปลงไป ให้รีบไล่นางลงจากเขาทันที แม้เขาจะไม่ค่อยเข้าใจ แต่เพราะคำสั่งเสียของอาจารย์จึงได้ทำตาม เยี่ยนหุยถามว่าเหตุใดชิงกวางถึงได้สั่งเสียเช่นนั้น อาจารย์ของนางตอบว่าอาจเป็นเพราะเขาอยากจะทำลายเกล็ดป้องหัวใจ นอกจากนี้อาจารย์ยังได้เล่าเรื่องที่เขาหลุดเข้าไปในปริชานของฝูอิน หรือเจ้าแห่งมนต์ดำให้เยี่ยนหุยฟัง เขาได้พบชิงกวางที่นั่น อีกฝ่ายก็ยังบอกให้เขาทำลายเกล็ดป้องหัวใจ แต่เมื่อมาคิดคิดดู ทั้งหมดนี้คงเป็นแผนของเจ้าแห่งมนต์ดำ นับตั้งแต่ที่ชิงกวางจากไป บนเขาดาราทัศน์เทียมฟ้า คงเป็นเจ้าแห่งมนต์ดำที่อยู่มาโดยตลอด อาจารย์ขอโทษเยี่ยนหุย เขาถูกคนหลอกใช้จึงได้ทำร้ายนาง เป็นความผิดของเขาทั้งนั้น เมื่อรู้ต้นสายปลายเหตุแล้ว แต่เยี่ยนหุยยังคงไม่อาจให้อภัยเขาได้ อาจารย์กล่าวว่า เขาก็ไม่ได้หวังให้นางให้อภัยเขา เยี่ยนหุยกลับเข้ามาในบ้าน นางเรียกหาเทียนเย่า เขาวิ่งมากอดนาง นางจึงถามว่าเป็นอะไร เขาตอบว่าเขาไม่มีความสุข เพราะนางมอบยาให้อาจารย์ของนาง เยี่ยนหุยรู้ตัวว่าเขาคงหึงนางเข้าเสียแล้ว จึงได้ง้องอนจนเขาหายดี เยี่ยนหุยสังเกตได้ถึงความผิดปกติบางอย่างที่อยู่รอบๆหมู่บ้าน นางเดินออกไปดู มีกลุ่มชาวบ้านเริ่มทำร้ายกัน เพราะถูกมนต์ดำควบคุม นางเทียนเย่าและอาจารย์ จึงได้ร่วมมือกันช่วยชาวบ้านที่ยังไม่ถูกมนต์ดำควบคุม มนต์ดำพวกนั้นกลืนกินพลังของเยี่ยนหุยได้ ในยามที่นางต่อสู้กับพวกมัน พวกมันจึงไม่เป็นอะไร อาจารย์จึงสั่งให้เทียนเย่าใช้เพลิงมังกรต้านมนต์ดำไว้ ขับไล่ต้นตอของมนต์ดำที่อยู่บนอากาศออกไปเสียก่อน เทียนเย่าใช้เพลิงมังกรทลายมนต์ดำ สุดท้ายทำได้สำเร็จ เขาฟื้นฟูพลังได้เร็วมาก แม้แต่อาจารย์เยี่ยนหุยยังตกใจ แต่กลุ่มชาวบ้านที่ถูกมนต์ดำควบคุมนั้น บนตัวของพวกเขายังมีมนต์ดำอยู่ อาจารย์เยี่ยนหุยตัดสินใจใช้เข็มทิศที่เฉินอี้มอบให้ ดูดพลังมนต์ดำออกจากตัวพวกเขา แต่มันไม่หมด และเยี่ยนหุยรู้ตัวว่านางสามารถดูดซับมนต์ดำพวกนั้นได้ นางจึงดูดซับมนต์ดำพวกนั้นมาไว้ในตัวของนางจนหมด ชาวบ้านจึงเริ่มกลัวเยี่ยนหุยบ้าง ต่างตะโกนบอกให้กำจัดนาง อาจารย์ช่วยออกหน้าให้ เขากล่าวว่าหากเยี่ยนหุยเป็นปีศาจ ตัวเขาเองก็เป็นอาจารย์ของปีศาจเช่นกัน หากใครหน้าไหนกล้าทำร้ายนาง เขาและเขาเฉินซิงจะไม่ปกป้องคนผู้นั้น เยี่ยนหุยรู้สึกซาบซึ้งและเริ่มใจอ่อนกับอาจารย์ วันนี้เทียนเย่าใช้พลังไปเยอะมาก เมื่อหัวถึงหมอนเขาจึงหลับไม่รู้เรื่อง เยี่ยนหุยใช้ช่วงเวลานั้น เปิดใจคุยกับอาจารย์ นางถามเขาว่า เหตุใดต้องปกป้องนางด้วย อาจารย์กล่าวว่า ความสัมพันธ์ศิษย์อาจารย์นับ10 ปีนั่นคือเหตุผล เขาไม่เคยอยากทำร้ายนาง ไม่ได้อยากเห็นนางต้องตาย เยี่ยนหุยกล่าวว่า เขาช่างโลภเสียจริง อยากได้ซึ่งทุกอย่าง แบกรับไว้มากมายเช่นนี้ ไม่เหนื่อยบ้างหรือ อาจารย์กลับถามว่า วันเวลานับ10 ปีที่นางอยู่บนเขา มีความสุขบ้างไหม เยี่ยนหุยลองนึกย้อนถึงตอนที่นางอยู่ที่นั่น รู้สึกว่าที่นั่นก็มีความสุขดี ปกป้องคนคนหนึ่งว่ายากแล้ว ยังต้องปกป้องคนทั้งสำนัก คงต้องยากมากกว่าเป็นแน่ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ 35 หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า